รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ห้าG New Life New Change ประสบการณ์ใหม่ในยุคของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้แบบไร้ขีดจำกัด ด้วยเทคโนโลยี ห้าG ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการเดินทางและยานพาหนะ เทคโนโลยีที่จะพลิกโฉมเกษตรกรให้ก้าวเข้าสู่การเป็น Smart Farmer เทคโนโลยีที่จะทำให้การศึกษาเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ เทคโนโลยีที่จะยกระดับกระบวนการการทำงานในภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจ เทคโนโลยีที่จะช่วยทำให้บ้านของเราเป็นมากกว่าบ้าน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่โลกในจินตนาการอีกต่อไป เรามาออกเดินทางไปท่องโลกเทคโนโลยีในยุค ห้าG นี้พร้อมๆกันครับ
ห้าG New Life New Change โลกแห่งเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สาย ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างไร้ขีดจำกัด วันนี้ผมมีตัวอย่างของระบบการบริหารจัดการเมืองและสาธารณูปโภค ด้วยเทคโนโลยี ห้าG มาให้ชมกันครับ สวัสดีครับ มาริกา
สวัสดีค่ะ คุณวสินทร์ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ห้า จี Society ดิฉันมาริกา ตัวแทนจากโลกอนาคต วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนร่วมเดินทางและผจญภัยไปกับยุคของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้แบบไร้ขีดจำกัด รับส่งข้อมูลได้มากกว่าเดิม เจ็ด เท่า เร็ว แรงกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อย เท่า และรองรับอุปกรณ์การใช้งานที่มากกว่า เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า วันนี้คุณจะได้ออกเดินทางไปพบกับโลกที่เทคโนโลยี ห้า จี เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบ ที่แรกในประเทศจีน โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ และเขตทดลองโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่ใหญ่ที่สุดของจีน คุณพร้อมที่จะออกเดินทางผจญภัยไปกับมาริกาแล้วหรือยังคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาร่วมเดินทางไปท่องโลก ห้า จี Society พร้อมๆกันกับมาริกาได้เลยค่ะ
การเข้ามาของเทคโนโลยี ห้า จี ทำให้ระบบต่างๆที่ใช้ในการบริหารจัดการเมืองและสาธารณูปโภคอัจฉริยะมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของสาธารณูปโภคพื้นฐานที่เป็นปัจจัยหลักในการใช้ชีวิตอย่างระบบไฟฟ้า เมื่อไม่นานมานี้ บริษัทรัฐวิสาหกิจด้านโทรคมนาคมขนาดใหญ่ที่สุดของจีน ซึ่งมีสเกลใหญ่ที่สุดเป็นแห่งแรกในจีน และโครงข่ายสัญญาณทดลอง ห้า จี เชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบในพื้นที่ตัวเมืองเป็นแห่งแรกของประเทศ ระบบ ห้า จี เต็มรูปแบบที่ว่านี้ มีโครงข่ายสัญญาณครอบคลุมระยะทางยาวพอสมควรครับ ทั้งนี้ทางบริษัทได้นำใช้มาตรฐาน ห้า จี เต็มรูปแบบที่ทันสมัยที่สุดในโลกปัจจุบัน ร่วมกับอุปกรณ์และเทคโนโลยี ห้า จี ของบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์เครือข่าย และอุปกรณ์โทรคมนาคมสัญชาติเดียวกัน ในการเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานของบริษัท ซึ่งเป็นหนึ่งในสามบริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของจีน ทำให้ระบบ ห้า จี เต็มรูปแบบในนครหนานหนิง เกิดขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น โดยใช้เวลาเพียง สอง เดือนเท่านั้น สำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์การใช้ ห้า จี เต็มรูปแบบ และบริการที่เกี่ยวข้อง สามารถทำได้ง่ายเพียงขึ้นรถเมล์ ห้า จี รถเฉพาะกิจที่วิ่งให้บริการช่วงทดลองบนถนนหมิงจูต้าเต้า เมื่อปลายเดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสอง ที่ผ่านมา ซึ่งสถานีดังกล่าวจะให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน รวมระยะทางทั้งหมด ยี่สิบ สถานีครับ จากหนานหนิง เรามาต่อกันที่มณฑลกวางตุ้งหรือกวางตง อีกหนึ่งมณฑลทางภาคใต้ของประเทศจีนกันครับ เพราะที่มณฑลกวางตุ้ง ก็ได้มีการเดินหน้าสร้างระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ เน้นย้ำความเป็นผู้นำเทคโนโลยี ห้าจี แล้วเช่นกัน รัฐบาลของนครกวางโจวเร่งดำเนินการโครงการ โครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในเมือง ด้วยการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเครือข่ายสัญญาณไร้สายอย่าง ห้าจี ล่าสุดมณฑลกวางตุ้งขึ้นแท่นเป็นมณฑลที่มีจำนวนสถานีรับส่งสัญญาณ ห้าจี มากที่สุดในจีน ซึ่งจากรายงานพบว่าขณะนี้ที่มณฑลกวางตุ้ง มีจำนวนสถานีรับส่งสัญญาณ ห้าจี มากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน แห่งเลยล่ะครับ ด้วยความพร้อมด้านศักยภาพ และสถานีเครือข่ายสัญญาณ จึงทำให้ที่นี่กลายเป็นเมืองที่มีจำนวนผู้ใช้งาน ห้าจี มากที่สุดในจีนเลยล่ะครับ ล่าสุดรัฐบาลท้องถิ่นยังคงเดินหน้าโครงการที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเทคโนโลยีในมณฑลกวางตุ้งอย่างไม่หยุดยั้ง และจากรายงานล่าสุดยังพบว่า บริษัทรัฐวิสาหกิจรายใหญ่ในมณฑลกวางตุ้ง ที่ประกอบธุรกิจด้านพลังงาน ได้เริ่มโครงการก่อสร้างระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ห้าจี และสถานีชาร์จอัจฉริยะ ห้าจี แล้ว โครงการนี้ทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการพัฒนาระบบควบคุมการตรวจสอบสัญญาณ ห้าจี แบบดิจิทัล หรือ ห้าจี Digital Monitoring Control System และเทคโนโลยี ไอ โอ ที รวมถึงแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับโดรนขนส่งอีกด้วยนะครับ รัฐบาลมณฑลกวางตุ้ง เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว และได้ผลักดันการก่อสร้างระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ซึ่งไม่นานมานี้ได้มีการเปิดตัวเขตทดลองโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือ ห้าจี Smart Power Grid Application Demonstration Zone ที่ใหญ่ที่สุดของจีนในนครกวางโจว ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้าอัจฉริยะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยครับ คำว่า Smart Grid หรือโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ น่าจะเป็นที่คุ้นหูและรู้จักกันดีสำหรับคนที่อยู่ในวงการเทคโนโลยีและวงการไฟฟ้า แต่สำหรับประชาชนอย่างเราๆนั้น อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจความหมายและรูปแบบการทำงานของโครงข่ายนี้เท่าไหร่นัก ช่วงหน้า มาริกาไกด์สาวสวยจากโลกไซเบอร์ จะมาทำหน้าที่พาพวกเราไปหาคำตอบนี้พร้อมๆกันครับ
การเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตทำให้มนุษย์สามารถสั่งการควบคุมการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆผ่านทางเครือข่ายไร้สายได้ง่ายขึ้นรวมไปถึงโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูพร้อมๆกันครับ
มาริกาครับ ผมอยากทราบว่าโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะหรือ Smart Grid คืออะไร และมีกระบวนการทำงานอย่างไรครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือ Smart Grid เป็นโครงข่ายไฟฟ้าที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และ Big Data มาบริหารจัดการ โดยครอบคลุมตลอดทั้งห่วงโซ่ของระบบไฟฟ้า ตั้งแต่การผลิตไฟฟ้า การส่งไฟฟ้า การจำหน่ายไฟฟ้า ไปจนถึงภาคส่วนของผู้บริโภค โดยสามารถเก็บข้อมูลการใช้งานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจริงได้อย่างชาญฉลาด เช่น เก็บข้อมูลพฤติกรรมของผู้ใช้งาน และการผลิตไฟฟ้าจากผู้ผลิต การควบคุมแบบอัตโนมัติของระบบโครงข่ายไฟฟ้า เพื่อทำการปรับปรุงประสิทธิภาพ และความยั่งยืนในการผลิต และจ่ายกระแสไฟฟ้าในระบบโครงข่ายไฟฟ้า อีกทั้งยังสามารถรองรับการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานทางเลือกที่สะอาด หรือ Distributed Energy Resource ซึ่งกระจายอยู่ทั่วไปได้อีกด้วย นับว่าเป็นระบบบริหารการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งยังสามารถให้บริการเชื่อมต่อกับโครงข่ายผ่านมิเตอร์อัจฉริยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความมั่นคง ปลอดภัย และเชื่อถือได้ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีการพัฒนาระบบและติดตั้งอุปกรณ์ตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าได้ตามเวลาจริง ว่ามีการใช้ไฟฟ้ามากน้อยอย่างไร ส่งผลให้ผู้ให้บริการสามารถคำนวณการจ่ายกระแสไฟฟ้า ให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้งาน มีความเสถียร ลดปัญหาไฟดับ และยังเห็นพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าได้ละเอียดยิ่งขึ้น ซึ่งนำไปสู่การปรับปรุงเพื่อให้ระบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มาริกาครับ แล้วโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะมีการทำงานร่วมกับเทคโนโลยี ห้าจี อย่างไรครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ ก่อนอื่นขออธิบายเรื่องจุดเด่นที่น่าสนใจของเทคโนโลยี ห้าจี ให้เห็นภาพได้ชัดเจนก่อนนะคะ เทคโนโลยี ห้าจี นั้นมีจุดเด่น สาม ประการ คือ หนึ่ง สามารถรับส่งข้อมูลได้เร็วกว่าระบบ สี่จี ตั้งแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อย เท่า ความเร็วในการสื่อสารข้อมูลสูงสุดถึง สิบ กิกะบิตต่อวินาที ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยก็คือ เราสามารถดาวน์โหลดภาพยนตร์แบบความละเอียดสูง หรือแบบ เอช ดี หนึ่งเรื่อง เพียงเสี้ยววินาที อีกทั้งยังสามารถรับชมวิดีโอระดับ เอช ดี พร้อมกัน สิบหก ช่อง ได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุด สอง มีความหน่วงของระบบ หรือ latency ลดลง ห้าถึงสิบ เท่า ในระดับ หนึ่ง มิลลิวินาที ในขณะที่เทคโนโลยี สี่จี มีความหน่วงอยู่ที่ สิบ มิลลิวินาที ซึ่งความหน่วงเวลาที่ลดลงนี้ ช่วยสนับสนุนการพัฒนาระบบเทคโนโลยีไร้สายต่างๆ ที่ทำงานแบบอัตโนมัติอย่าง เอ ไอ หรือ Cloud ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทำให้ระบบการควบคุมสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว สาม ความหนาแน่นในการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ หรือ Connection Density ของเทคโนโลยี ห้าจี เพิ่มขึ้น สิบถึงหนึ่งร้อย เท่า ในระดับล้านอุปกรณ์ต่อตารางกิโลเมตร ทำให้สามารถเชื่อมต่อไฟถนน ไฟจราจร มิเตอร์ไฟฟ้า มิเตอร์น้ำประปา รวมถึงกล้องวงจรปิดกับระบบ ห้าจี ได้ทั้งหมด ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยของประชาชน ในพื้นที่สาธารณะของเมือง และการทำงานของเจ้าหน้าที่ในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง จึงทำให้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการควบคุมการทำงานของการสั่งการชุดคำสั่งขนาดใหญ่ ที่ใช้ในกระบวนการจ่ายกระแสไฟฟ้าจำนวนมากสำหรับผู้คนในเมือง อีกทั้งยังสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลที่ใช้ในการสั่งงานและสถิติต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการประมวลผลสำหรับออกแบบ หรือวางแผนการใช้กระแสไฟฟ้าได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ การเลือกใช้เทคโนโลยี ห้าจี ในย่านเศรษฐกิจที่มีมูลค่าทางพาณิชย์สูง นอกจากจะช่วยยกระดับในการทำธุรกิจให้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านความพร้อมในการพัฒนาเมือง เพื่อรองรับการลงทุนของนักลงทุนจากทั้งในและต่างประเทศได้อีกด้วย ด้วยศักยภาพของเทคโนโลยี ห้าจี นั้นมีความหน่วงต่ำ หรือ low latency ทำให้สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์จำนวนมากได้อย่างรวดเร็วและไม่กระตุก จึงต้องพึ่งพาพลังงานเพื่อทำให้ส่งสัญญาณได้เสถียร เราสามารถจินตนาการถึงความสำคัญของระบบจำหน่ายไฟฟ้ายุค ห้าจี ที่กิจกรรมมากมายเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ โดยการสมมุติว่าหากเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับ เราจะไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ และอุปกรณ์ต่างๆ ไม่สามารถเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตได้เช่นกัน ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว แน่นอนว่าจะสร้างความเสียหายต่อทั้งกับภาคธุรกิจ และผู้ใช้งาน ห้าจี ทั่วไปเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ ระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่สามารถจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าที่เสถียรจึงมีความสำคัญมากในยุค ห้าจี นั่นเองค่ะ สรุปก็คือ ระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะทำให้เทคโนโลยีหลากหลายประเภทเข้ามาทำงานร่วมกัน โดยครอบคลุมตั้งแต่การประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีเหล่านั้น ตลอดทั้งห่วงโซ่ของระบบไฟฟ้า ตั้งแต่การผลิตไฟฟ้า การส่งไฟฟ้า การจำหน่ายไฟฟ้า ไปจนถึงภาคส่วนของผู้บริโภค การสื่อสารในการเก็บข้อมูลและทำการสั่งการควบคุมโครงข่ายไฟฟ้า โดยใช้ข้อมูลดังกล่าวในการตัดสินใจ เช่น เก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าจากผู้ใช้งาน และการผลิตไฟฟ้าจากผู้ผลิต การควบคุมอัตโนมัติของระบบโครงข่ายไฟฟ้า เพื่อทำการปรับปรุงประสิทธิภาพความน่าเชื่อถือได้ ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ และความยั่งยืนในการผลิตและจ่ายไฟฟ้า ในระบบโครงข่ายไฟฟ้า นั่นคือผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วไป ตั้งแต่ภาคบ้านเรือน ภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจและการพาณิชย์ นอกจากนี้ยังครอบคลุมไปถึงการเชื่อมต่อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน เข้าระบบโครงข่ายไฟฟ้า และเตรียมพร้อมรองรับการนำนวัตกรรมที่ใช้ไฟฟ้าเป็นพลังงานในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
ผมทราบมาว่าในประเทศไทยของเรานั้นก็มีการนำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ในการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานแล้วเช่นกัน มาริกามีข้อมูลเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ด้วยความยินดีค่ะ ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ ในประเทศไทยเริ่มมีการคิดค้นนวัตกรรมมิเตอร์ไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือ Smart Meter บนโครงข่าย เอ็น บี ไอ โอ ที ค่ะ
อืม แล้วโครงข่าย เอ็น บี ไอ โอ ที มาริกาช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ด้วยความยินดีค่ะ ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ เทคโนโลยี ไอ โอ ที หรือ Internet of Things เป็นการเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ต ทำให้เราสามารถสั่งการและควบคุมใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในขณะเดียวกัน ไอ โอ ที ยังมีระบบเครือข่ายเฉพาะที่แยกย่อยลงไปอีก เช่น เอ็น บี ไอ โอ ที เอ็น บี ไอ โอ ที ย่อมาจาก Narrowband ไอ โอ ที เป็นมาตรฐานระบบโครงข่ายที่ใช้พลังงานต่ำ หรือ Low Power Wide Area Network ซึ่งถูกพัฒนามาเพื่อให้อุปกรณ์ต่างๆ สามารถเชื่อมต่อเข้าหากันได้ โดยผ่านโครงข่ายของสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยใช้พลังงานที่ต่ำ และข้อมูลที่ส่งหากันก็ไม่ต้องเยอะ แม้จะอยู่ในจุดที่ไกลกัน ก็ยังคุยกันได้ โดยไม่ต้องเชื่อมต่อผ่านสายให้ยุ่งยาก ส่วนคุณสมบัติของ เอ็น บี ไอ โอ ที นั้น ก็จะครอบคลุมพื้นที่ใช้งานระยะไกล เหมาะกับการเชื่อมต่อเครือข่ายสำหรับอุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่ไม่ได้เคลื่อนที่ตลอดเวลามากนัก สามารถรองรับการส่งข้อมูลจากอุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่ใช้แบนด์วิดท์น้อย และใช้พลังงานในการเชื่อมต่อน้อย ทำให้อุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่มีการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่หรือโซลาร์เซลล์ สามารถทำงานได้อย่างยาวนาน จากข้อมูลข้างต้น เอ็น บี ไอ โอ ที จึงเหมาะที่จะนำไปใช้เชื่อมต่อเครือข่ายกับผลิตภัณฑ์ หรือโซลูชันกลุ่ม Smart Things ที่เน้นการอ่านค่าจากข้อมูลเซ็นเซอร์ และรับคำสั่งจากเซิร์ฟเวอร์ หรือคลาวด์เป็นหลัก ปัจจุบันประเทศไทยได้มีการพัฒนานวัตกรรมที่เกี่ยวกับระบบจ่ายไฟ หรือที่เรียกว่ามิเตอร์ไฟฟ้า เป็นการนำมิเตอร์ไฟฟ้ามาผสมผสานเข้ากับอุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่ทำงานบนเครือข่าย เอ็น บี ไอ โอ ที เพื่อประยุกต์ใช้งานโครงข่ายดิจิทัล กับการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือ Smart Grid ซึ่งมิเตอร์ไฟฟ้าอัจฉริยะที่ถูกพัฒนาขึ้นมานั้น ก็มีประโยชน์มากกับประชาชนทั่วไป เพราะช่วยจัดสรรพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานคนคอยจดมิเตอร์ไฟฟ้า ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ ไอ โอ ที มีอายุการใช้งานยาวนาน และไม่ว่าจะถูกติดตั้งไว้ที่ใดก็ตาม อุปกรณ์ดังกล่าวยังสามารถสื่อสารกับเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะการเชื่อมต่อ ไอ โอ ที ด้วยเทคโนโลยี ห้าจี ทำให้ Smart Meter สามารถทำงานได้อัตโนมัติแบบ Real Time นอกจากนี้สามารถตรวจสอบและควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ผ่านระบบคลาวด์และระบบเว็บพอร์ทัลของการไฟฟ้าได้อย่างสะดวกและง่ายดาย ทั้งยังสามารถบันทึกข้อมูลการใช้ไฟฟ้าในแต่ละครั้งได้แบบเรียลไทม์ ทำให้เราสามารถตรวจสอบปริมาณการใช้ไฟฟ้าในแต่ละเดือนย้อนหลังได้อีกด้วยค่ะ ในอดีต การใช้งานโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะจำกัดอยู่ในกลุ่มผู้ใช้ขนาดใหญ่ องค์กรธุรกิจ หรือโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งมีปริมาณการใช้ไฟฟ้ามหาศาล มีการพัฒนาระบบ และติดตั้งอุปกรณ์ตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าได้ตามเวลาจริงแบบเรียลไทม์ ว่ามีการใช้ไฟฟ้ามากน้อยอย่างไร ผู้ให้บริการสามารถคำนวณการจ่ายไฟฟ้าให้พอเพียง มีความเสถียร ลดปัญหาไฟดับ และยังเห็นพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้านำไปสู่การปรับปรุงเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันการเข้ามาของระบบสัญญาณ ห้าจี ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในยุคการสื่อสารไร้สายให้ได้รับความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทำให้เทคโนโลยี ไอ โอ ที เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะนอกจากเทคโนโลยี ห้าจี จะช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาอินเทอร์เน็ตเชิงอุตสาหกรรม หรือ Industrial Internet แล้ว ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการให้บริการประชาชน เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้า มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการไฟฟ้า ตอบโจทย์การบริหารจัดการไฟฟ้าในภาพรวมของประเทศนั่นเองค่ะ
หลังจากที่ได้ทราบข้อมูลการทำงานของระบบอัจฉริยะดังกล่าวแล้ว ต้องบอกเลยครับว่าทั้งสะดวกสบายช่วยลดปัญหาและลดค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟฟ้าได้อีกทาง เพราะเราสามารถเช็ครายละเอียดการใช้งานไฟฟ้าได้แบบ Real Time แถมยังดูข้อมูลการใช้ไฟฟ้าย้อนหลังได้อีกด้วย ที่สำคัญเลยก็คือไม่ต้องกังวลว่าจะลืมจ่ายค่าไฟฟ้า หรือหาบิลค่าไฟไม่เจอ เพราะเราสามารถเช็คข้อมูลต่างๆได้ง่ายๆผ่านทางโทรศัพท์มือถือ แบบนี้ผมชอบเลยครับ
คุณวสินทร์ต้องการให้มาริกาช่วยเหลือเรื่องใดเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
เทคโนโลยี ห้าจี เป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าที่เข้ามาช่วยในด้านการบริหารจัดการไฟฟ้าให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมถึงผู้ใช้ไฟฟ้าในระดับครัวเรือน ให้ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น คุณวสินทร์และคุณผู้ชมที่ชมอยู่ ก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าแบบเดิมๆ ให้คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยี ห้าจี นี้ได้เช่นกันนะคะ
ขอบคุณมากครับมาริกา
ด้วยความยินดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับโลก ห้าจี Society สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือการผจญภัยในโลก ห้าจี ร่วมกับผมและมาริกา Smart Home โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ระบบสัญญาณ ห้าจี เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในยุคของการสื่อสารไร้สาย ช่วยให้เทคโนโลยี ไอ โอ ที เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ เทคโนโลยี ห้าจี มีความหน่วงต่ำ จึงทำให้สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์จำนวนมากได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง จึงต้องพึ่งพาพลังงานเพื่อทำให้ส่งสัญญาณได้เสถียร ทั้งสองเทคโนโลยีนี้จึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้ใช้งานอย่างเราๆนั่นเองครับ และนี่คือเทคโนโลยีที่จะทำให้ชีวิตของเราในวันนี้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ห้าจี New Life New Change พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับพบกับเทคโนโลยี ห้าจี ที่จะเข้ามาช่วยเสริมการรักษาความปลอดภัยภายในบ้าน ที่คุณสามารถใช้งานได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส จะเป็นอย่างไรต้องติดตาม